สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นพวกสมุดโน้ตที่ได้รับความนิยมที่ขายดีที่ Amazon ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นการแปลส่วนหนึ่งจากหนังสือชื่อว่า Low Content Publishing How to Publish and Profit with No Writing Needed ของคุณเอมี่ ฮารอปซึ่งเป็นหนังสือฟรีที่ดาวน์โหลดได้ที่ Amazon ค่ะ เกิดว่าคุณอ่านภาษาอังกฤษเข้าใจดีก็แนะนำเลยค่ะ ทีนี้ก็มีหลายประเภทด้วยกันที่ขายดีที่ Amazon ก็แยกออกมาได้เป็น ห้า หมวดหมู่ใหญ่ๆ ได้แก่ Journals Event Books Planners and Logs Coloring Books พวกหนังสืออ่ะพวกระบายสี แล้วก็ Recipe Books ก็พวกเป็นสมุดเปล่าเป็นเส้นๆ ให้เขาเขียนตำราอาหารที่หาสมมติว่าลูกค้าเขาแบบสมมติว่าหาตำราอาหารไทยอย่างนี้ก็หาข้อมูลจาก พวกบล็อกบ้าง พวกจากหนังสือต่างๆ แล้วก็ทาง YouTube บ้าง แล้วก็มาเขียนสูตรอาหารเองอะค่ะ แล้วก็เราทำเป็นสมุดให้เขากรอกข้อมูลนั่นเอง ก็อย่างแรกก็เป็น journals ก็คือเป็นสมุดลายเส้นธรรมดานะคะ เป็นพวก พวกในที่นี้ journals นี่หมายรวมถึงสมุดลายเส้นธรรมดา แล้วก็ planner ด้วย แล้วก็ ก็ไม่มีเนื้อหาอะไรก็เป็นเส้นลายเส้นธรรมดาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ writing journal writing journal นี่ก็จะเป็น ก็จะเป็น writing prompts ก็จะมีเขาเรียกว่าอีกอันหนึ่งก็คือ guide journal หรือว่า prompt journal หรือว่า writing journal มีคำถามให้ลูกค้าตอบนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่มีเวลาคิดคำถามเองหรือว่า grammar ไม่เก่งไงก็มี มีมีซอฟต์แวร์ที่ ที่ให้ทำได้นะคะของคุณเอมี่รู้สึกของคุณเอมี่เหมือนกันก็จะทิ้งลิงก์ให้ไว้ใน description ซึ่งเมย์ได้ทำวิดีโอรีวิวไว้แล้ว ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่พอคลิกๆก็จะมีแบบแยกเป็นหมวดหมู่พวก self help พวก goal setting พวกตั้งเป้าหมาย พวกการพัฒนาตัวเอง จะมีหลายหมวดหมู่ด้วยกัน แล้วใครเลือกเลือกหมวดหมู่เลือกคำถามแค่คลิกไม่กี่ครั้งก็ทำพวก guide journal ได้แล้วก็ลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ ทีนี้ dream journal dream journal ก็จะเป็น ก็จะมี ก็จะเป็นอ่าเป็นเป็น dream journal ก็คือตอนที่เวลาเรา ฝันเกี่ยวกับอะไรพอตอนเช้าเราก็จะมาบันทึกความฝันที่เราเห็นใน ตอนนอนนั่นเองก็คือก็จะเป็นเนี่ยค่ะเขาเรียกว่า dream journal ก็จะอีกอันหนึ่งก็คือ dream journal อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ความฝันเรื่องที่อยากจะทำให้เป็นจริง ซึ่ง Dream Journal อย่างที่บอกมีสองเพศอย่างเพศหนึ่งก็คือตอนบันทึกความฝันก็คือก่อนนอนปุ๊บ พอตอน หลับฝันไปตอนเช้ามาตื่นปุ๊บ แล้วก็ ลูกค้าก็บันทึกจะบันทึกว่าฝันเกี่ยวกับอะไรบ้าง อีกอันหนึ่งก็คือเป็น Dream Journal เป็นความฝันที่อยากจะทำให้เป็นจริงอย่างเช่น อยากไปท่องเที่ยวประเทศนี้ อยากทำงานประเภทนี้ อยากทำเงินจากธุรกิจออนไลน์มากกว่า พัน ยู เอส ต่อเดือน ก็จะเป็นอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น Dream Journal Prayer Journal นี้เป็น ตลาดที่ใหญ่มากนะ เพราะว่าคนลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นออสเตรเอเมริกา แล้วก็คนอังกฤษใช่ไหมอย่างคนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะแบบพวกเคร่งครัดศาสนาคริสต์ก็เป็น Prayer Journal ก็จะเป็นทีนี้ Prayer Journal เนี่ยก็แยกเป็นของเด็กกับของผู้ใหญ่ อย่างของเมย์ที่วางขายก็จะมีแยกเป็นของเด็กของผู้ใหญ่ แล้วก็จะมีคำถามก็ให้เขากรอกข้อมูลไปอะค่ะ ก็ทีนี้ Prayer Journal เนี่ย ก็แนะนำให้เพิ่มเป็นคำคม จากไบเบิล สมมติตรงท้ายเล่มหรือว่าจะตรงเป็นตรงข้างบนหน้าหัวข้อก็ได้ตรงตรงข้างบนหน้ากระดาษ ทีนี้เวลาเลือกคำคมจากไบเบิลเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดีนะ เพราะว่าไบเบิลก็จะมีหลายเวอร์ชันใช่ไหม ก็ไม่ใช่ว่าทุกเวอร์ชันจะเป็น Public Domain ไม่ใช่ว่าจะสามารถนำคำคมมาใช้เพื่อการค้าได้ค่ะ ให้ให้เช็คให้ดีว่าเวอร์ชันไหนที่คุณนำมาใช้ได้เวอร์ชันไหนที่ไม่ได้จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง เพราะว่า Amazon ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของพวก copyright อะค่ะ ก็เลือกให้ดี แต่ว่า Prayer Journal นี่บอกเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ ก็อย่างที่บอก ถ้าเป็นของเด็กก็จะทำง่ายนิดนึง ก็ลองถ้าเป็นของเด็กเนี่ย ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมีคำคม ก็เลือกอให้ดูตัวอย่างที่วางขายที่ Amazon ที่ Etsy แล้วก็ดูที่ Pinterest หรือว่าจะใช้ Google Images ก็ได้ Diet Journal ก็เป็น หนึ่งในตลาดที่ใหญ่มากๆ ก็คือเป็นมูลค่าเรื่องของการลดน้ำหนักจะมีมูลค่า หลายพันล้าน ยู เอส ต่อปีเลยทีเดียว เขาบอกว่าอันนี้ในหนังสือเล่มนี้ของคุณเอมี่เขาก็บอกว่าคุณทราบไหมว่าการเขียน journal จดบันทึกเกี่ยวกับอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธี ที่เขาได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าช่วยในการลดน้ำหนัก ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบอันนี้ทำได้ง่ายนะของเมย์ก็เป็นขายดีอันดับสองของตัวเองก็ใช้เวลาในการทำ interior ตอนทำ interior เนี่ยก็หาข้อมูลค่ะ ทั้งที่ Amazon ทั้ง Etsy มา แล้วก็มาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองก็มีหลายฟีเจอร์ให้เขียน ซึ่งลูกค้าเขาเขียนรีวิวมาให้ ห้า ดาวนี่เขาบอกเขาบอกชอบมากเพราะมีรายละเอียดให้เขียนเยอะดีก็ก่อนจะลงมือทำหาข้อมูลด้วยนะว่าจะออกแบบยังไง แล้วก็อย่าลืมว่าอย่าลอกเลียนแบบใครนะคะ ให้ดูเป็นแนวทางได้แต่ว่าอย่าลอกใคร Gratitude Journal อันนี้เหมือนกันเหมือนกับ Prayer Journal ก็คือสามารถที่จะทำเป็นของผู้ใหญ่ได้ของเด็กได้ แล้วก็ Gratitude Journal เนี่ยก็คือคืออะไรก็คือการเขียนคำขอบคุณว่าวันนี้คุณขอบคุณในสิ่งไหนบ้าง อาจจะเป็นแบบว่าให้เขาเขียนส่วนใหญ่ก็จะให้เขียนแบบ สาม ข้อ หนึ่ง สอง สาม ก็ของเด็กเหมือนกันนะคะทีนี้เวลาทำของผู้ใหญ่ทั้งของเด็กอาจจะทำเป็นธีมธีมให้เข้ากับความชอบสมมติธีมสำหรับคนชอบขี่ม้าตกปลาอะไรก็จะเป็นธีมแบบไหนเล่นกอล์ฟของเด็กก็จะเป็นธีมไปยูนิคอร์นเป็นลาม่าอะไรไปก็มีให้เลือกทำได้เยอะมาก Planners and logs Planners ก็จะอย่างง่ายเป็น planner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมการวางแผนงานแล้วก็พวก logbook ต่างๆด้วย แล้วก็ทีนี้เวลาการทำ planner เนี่ย แนะนำว่าเราอาจจะเพิ่มแบบ goal setting แบบว่าสมมติว่าเป็น daily planner ของวันที่สมมติวันที่ สิบ มกราคมเงี้ย เราก็จะเขียนไป อาจจะมีเวลาอะไรด้วยหรือว่าไม่มีก็แล้วแต่ว่าคุณจะออกแบบยังไง แต่ว่าคนอาจจะเพิ่มแบบว่า เป้าหมายสำหรับวันนี้ สาม ข้อมีอะไรหรือว่าอาจจะเพิ่มบอกว่าดื่มน้ำก็จะเป็นรูปแก้วน้ำแปดแก้ว แล้วก็ให้เขาลูกค้าระบายสีไปว่าวันนี้เขาดื่มน้ำกี่แก้ววันนี้ก็คือมีการนำผสมผสานเอา planner logbook หลายๆอย่างมารวมกันเป็นมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นเอง Homework planners ก็จะเป็นอันนี้ homework planning นี่ตลาดกว้างมากนะคะ ก็แยกเป็น college พวกมหาลัยพวกประถมอย่างนี้ แล้วก็จะมีอีก แยกไปตาม ที่สาขาที่เรียนสมมติว่าเป็น planner สำหรับนักเรียนพยาบาล planner สำหรับหมอ อาจจะเป็น planner เป็น homeschool planner ทีนี้ homeschool planner ก็เลือกแยกไปเป็นผู้ปกครองที่จะวางแผนในการ homeschool สำหรับเด็ก หรือว่าเป็นเด็กที่เขา homeschool ที่ที่เขาเรียนที่บ้าน homeschool นั่นเอง ก็แยกย่อยไปได้อีกเยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าหาข้อมูลต้องหาข้อมูลเองอะค่ะ Calendar planners นี่ก็เป็นก็จะเป็น รูปปฏิทิน แล้วก็ให้เขา ใส่กรอกรายละเอียด ส่วนใหญ่ที่เป็นรูปปฏิทินก็จะเป็นแบบ yearly planner เป็น overview อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น weekly planner ก็ด้วยก็ก็มี event books event books นี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นวันเกิด เป็นงานศพ เป็นงานหมั้นอะไรเงี้ย แล้วก็พวกรับปริญญา พวกจบใหม่ พวกรับปริญญานี่ก็แยกเป็นเป็นอย่างบอกประถมมัธยม มหาลัยนี่ก็แยกไปอีกมหาลัย จบอะไรจบพยาบาลจบหมอ จบทนายความจบ เป็นนักบัญชีก็แยกย่อยไปอีก ทีนี้ wedding planner นี่เป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นอยู่กับรายละเอียดว่ามีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดรายละเอียดมากเนี่ยก็จะ ตั้งสามารถที่จะราคาสูงได้ ถ้าละเอียด ก็ทำให้แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็อีกอันหนึ่ง coloring books ก็เป็นสมุดระบายสีแบบตลาดกว้างมากนะคะ ก็แยกไปอีก อาจจะเป็นแยกไปตามอาชีพ อาจจะแยกไปตาม กีฬา สัตว์เลี้ยง พวกงานอดิเรกก็แยกย่อยได้อีกเยอะนะคะ ก็แยกย่อยเป็นเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ได้ด้วย หรือว่าจะเป็นพวกฮาโลวีน ก็ได้รับความนิยมพวกฮาโลวีนอีสเตอร์ coloring book พวกระบายสี recipe book สิ่งที่บอก ก็คือให้เขาไป กรอกข้อมูลเอง เดี๋ยวอาจจะมีช่องให้เขาเขียน ingredients ว่ามีส่วน อะไรบ้าง พวก ingredients ก็คือวัตถุดิบในการทำอาหารในมื้อนั้นๆมีอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการทำ มีอาจจะเป็น recipe books อาจจะแยกเป็นพวกทำของของคาวของหวาน อาจจะทำเป็นแบบ recipe book สำหรับของคาว recipe book สำหรับอาหารไทย อาหารจีน อาหารเกาหลี แล้วก็เป็นแยกเป็นของหวานอะไรก็แยกย่อยไปอีกได้นะคะ ทีนี้พอพูดถึง recipe book ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก wine tasting tea tasting เอ่อก็ beer tasting อะไรก็ทำได้อีก ก็แยกย่อยไปได้อีก ก็อย่างคร่าวๆก็มี แค่นี้ค่ะ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็อย่างที่บอกว่า ก็อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงก็ให้ให้กลับไปดูแล้วก็จดโน้ตว่าแบบไหนที่คนสนใจจะทำ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเวลาคนทำสมุดโน้ตที่มีรายละเอียดข้างใน ก็จะต้องหาข้อมูลค่ะ จะต้องทำให้ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง พอทำพวก planner พวก logbook อะไรที่มีรายละเอียดข้างในเนี่ย คู่แข่ง ก็จะไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้ ก็คือเป็นการยากที่เขาจะลอกเลียนแบบนั่นเอง ก็มีข้อดีหลายอย่างค่ะ ก็คือแบบ คู่แข่ง เป็นการยากที่คู่แข่งจะลอกเลียนแบบเรา แล้วก็ สามารถตั้งราคาสูงได้ สามารถตั้งราคาสามารถทำเป็นแบรนด์ของตัวเองได้ด้วย เพราะว่ามีความ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเนื้อในที่อาจจะซื้อจากเมย์หรือว่าอาจจะซื้อจากที่อื่นเนี่ย ก็แนะนำให้ มีกะให้ให้นำไป เปลี่ยน สมมติว่าเป็น พี ดี เอฟ เราแก้ไขไม่ได้ เราก็จะมี พี ดี เอฟ ฟรีที่ออนไลน์ใช่ไหมที่เราเพิ่มอาจจะเพิ่ม clip art นิดๆหน่อยๆอาจจะเพิ่ม คำคม อาจจะเพิ่มเป็นประโยคคำถามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็คือแนะนำให้ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกสามารถที่ตั้งราคาสูงได้ ถ้าเป็นพวก planner มีรายละเอียดข้างในเยอะๆ ราคาอยู่ที่ แปดเหรียญเก้าสิบเก้า จนถึง สิบเอ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ก็ส่วนตัวแล้วที่ตั้งราคาสูงที่สุดรู้สึกว่าจะเป็น สิบเหรียญเก้าสิบเก้า ค่ะ ถ้าเป็น planner ละเอียดข้างในที่บอกมันก็จะตั้งราคาอย่างต่ำแปดเหรียญเก้าสิบเก้า แล้วก็ ก็หวังว่าวันนี้ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เพิ่งเริ่มทำธุรกิจสมุดโน้ตไม่รู้ว่าจะทำสมุดโน้ตประเภทไหนดี ก็อย่างเริ่มแรกเลยก็เริ่มจากสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดาก่อนให้เข้าใจว่าธุรกิจ สมุดโน้ตเนี่ยโมเดลนี้มีต้องทำอะไรสิ่งสำคัญมีอะไรบ้าง ก็แนะนำให้ทำ สิบถึงยี่สิบ เล่มพอใจดีแล้วก็ให้ทำพวก planner logbook เพราะว่าตอนนี้มีคนทำธุรกิจนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็ การทำสมุดโน้ตลายเส้นเนี่ยอาจจะขายยากขึ้นกว่าเมื่อ สอง ปีก่อน ก็แนะนำให้ทำพวก planner logbook ไม่มีเวลาในการออกแบบไม่เป็นไร ซื้อเนื้อในจากคนอื่นสำหรับเพื่อการค้าได้ อย่างของเมย์ก็มีขายนะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ข้างล่าง ก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ก็อย่าลืมคลิกไลค์และ subscribe ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาไว้พบกันใหม่ในกนาสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ